ความรักครั้งใหม่ของคุณ เขาคนนั้นจะเป็นใครนะคะ ความสัมพันธ์จะมาในรูปแบบไหน เป็นคลิป random นะคะ เปิดไพ่แค่กองเดียวเหมือนเดิมนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ ดูเป็น guideline นะคะ ดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีเอาทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ ก่อนอื่นนะคะ ขอดูลัคนาราศีของคุณหรือว่าของ คนรักของคุณหน่อยนะคะ ความรักครั้งถัดไปของคุณอาจจะเป็นลัคนาราศีของคุณไม่ก็ของเขานะ กรกฎค่ะ กันย์ เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันพุธค่ะ พิจิก วันพฤหัสขออีกหนึ่งใบเนาะ ราศีธนูค่ะ ขอดูความรักครั้งถัดไป ความรักครั้งใหม่ของคุณกันหน่อยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์จะเป็นรูปแบบไหน เขาคนนั้นจะเป็นใคร ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของคุณนะคะ คนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ อาจจะเคยผ่านเรื่องราวความเศร้าความเสียใจมาก่อน บางคนเนี่ยเป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานมีครอบครัวมาก่อนด้วยนะคะ เขาคนนี้จะรู้สึกว่า ไม่เชื่อในรักแท้แล้ว ไม่เชื่อในความรักแล้ว แต่ว่า น่าจะมีการได้มาเจอกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ มีโอกาสที่จะไปเจอกันในสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ อาจจะ บังเอิญเจอกันไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวภูเขาอย่างเงี้ยค่ะ ไปเที่ยวน้ำตกแล้วก็บังเอิญเจอกันเนาะในความสัมพันธ์นี้ เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างเคยเสียใจมาก่อนอะแล้วก็เหมือน คนอกหักมาเจอคนอกหักประมาณนั้น แล้วจะเป็นยังไงอีกคะ ขอให้พี่ไพ่อธิบายเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะ ขอให้พี่ไพ่อธิบายเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงค่ะ จะเป็นคนที่ เป็นข้าราชการ เป็นคนในเครื่องแบบนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาเลยก็เป็นไปได้เหมือนกัน เป็นคนที่จิตใจดีค่ะ ชอบช่วยเหลือ ถ้าถามถึงอายุเนี่ยน่าจะวัยใกล้เคียงกันกับคุณนะคะ อายุน่าจะไม่ต่างกันเยอะสักเท่าไหร่ เป็นไปได้ที่จะเป็นข้าราชการเนาะอย่างที่บอกไป ตำรวจทหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย จะเป็นต่างชาติก็ได้เหมือนกัน เป็นคนที่สามารถ support คุณได้ดีมากๆ เป็นคนที่เวลาคุณมีเรื่องเดือดร้อนอะไรแล้วคุณไปปรึกษาเขา เขายินดีที่จะช่วยเหลือ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้แบบขอความช่วยเหลือเลยอะค่ะ แค่ไปเล่าให้ฟังเนี่ย เขาก็ยินดีที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ ได้แบบทุกเวลาจริงๆ